สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผมจุนพันล้านนะครับ วันนี้ผมขอแนะนำพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นะครับ เป็นพระที่หล่อโบราณนะครับ การหล่อแล้วมีเกินหน้าและเกินหลังนะครับ แต่ก้นหรือฐานพระไม่เต็มนะครับ องค์นี้เป็นหล่อโบราณแบบเป็นธรรมชาติของพระจริง ๆนะครับ ซึ่งพระแบบนี้จะหาดูและหาชมได้ยากขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นพระที่หล่อแล้วไม่สมบูรณ์นะครับ หรือไม่เต็มอย่างนั้นนั่นเอง พระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานี้ เพื่อนๆพี่ๆและน้องๆทั้งหลายดูแล้วเป็นขี้ตากี่ชายกันครับ ไม่สามารถดูได้นะครับ แต่ว่ารู้ว่าเป็นพิมพ์ขี้ตาที่เก่าและหล่อโบราณ และเป็นธรรมชาติอย่างยิ่งนะครับ เรามาดูกันและศึกษาร่วมกันกับผมจุนพันล้านนะครับ พระองค์นี้เขามีเนื้อเกินอยู่ตรงด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ซึ่งปิดจีวรหรือสังฆาฏิหลวงพ่อจึงไม่สามารถดูได้ว่าเป็นพระรูปหล่อขี้ตากี่ชายกันแน่ แต่รู้ว่าเป็นพระพิมพ์ขี้ตาของหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานนะครับ นี่คือพระที่มีเนื้อเก่าและคราบสนิมพิมพ์ทรงเก่าๆที่วัดบางคลานได้จัดสร้างเอาไว้นะครับ แต่ว่าเป็นพระที่ไม่สมบูรณ์เท่านั้นนั่นเองครับ พระแบบนี้ที่เป็นธรรมชาติแบบเก่าๆโบราณ เราจะหาดูและหาชมได้ยากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าไปอยู่ในมือของนักเลงพระรุ่นเก่าๆกัน เสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ อย่างองค์นี้ก็เป็นพระของเซียนใหญ่แห่งพิจิตรท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนกับเล็กพิจิตรที่เป็นมือหนึ่งแห่งหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เซียนคนนี้ท่านก็เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของอาจารย์เล็กอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านได้เป็นเจ้าของพระองค์นี้นะครับ ซึ่งผมได้ความอนุเคราะห์และเอื้อเฟื้อพระองค์นี้ ให้ได้มาทำคลิป เพื่อสอนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่สนใจในพระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นะครับ นี่นะครับด้านหลังเรามาดูกันว่าเขามีเนื้อเกินเป็นอย่างไรนะครับ และคราบสนิมเก่าๆ และเป็นทองเหลืองเก่าๆ แบบโบราณเขามีเนื้อหาและสีสันวรรณะเป็นอย่างไร ดูกันให้ดีๆนะครับผิวพรรณเขาไม่ได้ออกเหลืองจ๋าแบบพระสมัยนี้นะครับ จะมีเหลืองอมเขียว แบบเดิมๆของพระรูปหล่อพิมพ์ขี้ตาโบราณต้องเป็นเนื้อนี้นะครับ สีนี้นี่คือเหลืองอมเขียวแบบเก่าๆดั้งเดิมนะครับครับ ดูแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ว่าพิมพ์ทรงเก่าและโบราณที่เขาหล่อออกมาแม้จะไม่สวยงามเหมือนยุคปัจจุบัน แต่ก็แฝงด้วยความเข้มขลังและพุทธคุณล้ำค่าที่ทันหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานท่านได้ปลุกเสกเอาไว้นะครับ เนื้อแบบนี้เขาเรียกว่าเนื้อทองผสมนะครับ หรือเป็นทองเหลืองผสมด้วยทองแดง เงินหรือทองคำวรรณะผิวพรรณที่เก่าแก่ทันหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานจะออกเนื้อประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นพระที่มีอายุเก่าแก่ร่วม100กว่าปีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคราบสนิมและก็กระแสโลหะความเก่าของพระได้ที่และได้ยุคสมัยทันหลวงพ่อเงินอย่างแน่นอนครับ ด้านหลังนี่คือเนื้อที่เกินออกมาที่ทับกับเส้นจีวรฝั่งนี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะดูได้เลยว่าเป็นพระพิมพ์ขี้ตากี่ชายกันแน่ แต่เราก็ดูได้ว่าเป็นพระขี้ตาครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาแต่ไม่รู้ว่ากี่ชาย แม้จะเป็นพระที่ไม่สวยงามและสมบูรณ์เหมือนองค์ที่เขาเล่นเข้าหากันในราคาหลักล้านนะครับ แต่ก็เป็นพระที่มีพุทธคุณสูงอีกองค์หนึ่งที่ทันหลวงพ่อเงิน และวัดบางคลานได้สร้างไว้อย่างแน่นอนครับ โดยเฉพาะเป็นพระของนักเลงพระรุ่นเก่าของคนพิจิตรแล้ว ยิ่งมั่นใจได้เลยว่าเป็นพระที่ทันหลวงพ่อเงินอย่างแน่นอนครับ นี่คือพระที่ทำจากหุ่นเทียนนะครับ หล่อทีละองค์เป็นบล็อกเบ้าประกบนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นรอยตะเข็บด้านข้างนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดหรือแต่งตะไบ เพราะพระองค์นี้เป็นพระที่ไม่สมบูรณ์และหล่อได้ไม่เต็มองค์ก็เลยไม่ได้แต่งตะไบด้านข้างนะครับ ซึ่งส่วนมากพระที่จะแต่งตะไบด้านข้างที่เป็นรอยประกบนี้ สวยๆก็มีอยู่หลายองค์นะครับ ที่เห็นตามมือของเซียนพระใหญ่ๆ หลายท่านหลายคนนะครับ นี่คือธรรมชาติของพระที่หล่อประกบนะครับ จากหุ่นเทียนที่หยอดทีละองค์นะครับ เป็นธรรมชาติและสวยงามของเนื้อโลหะและการทำบล็อกพิมพ์โบราณนะครับ นี่คือเศียรและใบหูของพระองค์นี้นะครับ เป็นไงครับ เป็นธรรมชาติและสวยงามแบบเดิมๆไหมครับ นี่คือพระรูปหล่อพิมพ์ขี้ตานะครับ ของหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแบบเดิมๆต้องเป็นอย่างนี้นะครับคราบสนิมเป็นชั้นๆ ผิวพรรณขรุขระและเป็นพระบล็อกประกบที่เกิดจากหุ่นเทียนนะครับ แล้วเรามาดูเนื้อที่เป็นส่วนเกินของพระองค์นี้กันนะครับ ด้านข้างและด้านหน้านะครับ ดูนะครับ นี่คือเนื้อเกินที่เขามา ประกบปิดกับด้านหน้าที่เป็นจีวรและอังสะของหลวงพ่อเงินนะครับ จึงไม่สามารถรู้ได้ว่าเป็นพระพิมพ์ขี้ตากี่ชายกันแน่ แต่ว่าเราก็สามารถดูได้นะครับ ว่าเป็นพิมพ์ขี้ตานี่นะครับ คือเนื้อเกินของโลหะที่เป็นหยอดโลหะลงไปหรือเนื้อทองผสมลงไปนะครับ เขาปิ้นหน้าปิ้นหลังหรือเกิน เดี๋ยวมาดูข้างนี้กันนะครับ ก็เป็นรอยตะเข็บที่เกิดจากหุ่นเทียนนะครับ ที่ประกบกัน ด้านข้างก็จะเป็นรอยเหมือนกับฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติของพระที่ทำจากหุ่นเทียนทีละองค์ทีละองค์นะครับ ซึ่งเป็นพระที่ใช้หุ่นเทียนนะครับ นี่คือธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติจริงๆ แบบเดิมๆของพระนะครับ ให้ดูและศึกษาว่าพระที่หล่อจากหุ่นเทียนทีละองค์ทีละองค์เป็นอย่างนี้นะครับ ดูและจดจำเอกลักษณ์หรือความเป็นธรรมชาติของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินแบบโบราณนี้ให้ดีนะครับ ถ้าทุกท่านดูเป็นเราก็จะได้เปรียบคนอื่นนะครับ ที่ยังหลงทางกันดูพระผิดๆกันอยู่นะครับ นี่คือธรรมชาติของพระที่หล่อแบบโบราณ และทำจากหุ่นเทียน ซึ่งเป็นบล็อกประกบนะครับประกบหน้าประกบหลังก็จะเป็นพระที่ออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วค่อยแต่งตะไบให้สวยงามแบบของเซียนใหญ่ ๆ หลาย ๆ คนที่เขาเอามาซื้อขายกันนะครับ ในบ้านเราปัจจุบันนี้นะครับ นี่ก็คือด้านข้างเศียรของหลวงพ่อเงินอีกด้านนี้นะครับ ที่เป็นธรรมชาติมีรอยขรุขระและก็มีรอยประกบของหุ่นขี้ผึ้งนะครับ หรือหุ่นเทียนเดิมนะครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ทั้งคราบสนิม แล้วก็เนื้อผิวที่เป็นเนื้อทองผสม หรือทองเหลืองนะครับ ที่มีภาพขี้เบ้าและมีสะเก็ดไฟเต็มนะครับ นี่เขาเรียกว่าเหลืองอมเขียวจริง ๆ แบบธรรมชาติดั้งเดิม ที่ทันยุคหลวงพ่อเงินอย่างแน่นอนนะครับ เรามาดูก้นของพระกันนะครับ นี่คือบล็อกโบราณที่เขาเรียกว่าเบ้าทุบนะครับ หยอดทีละองค์ทีละองค์ แล้วก็แกะพิมพ์ทรงออกมา แต่องค์นี้ก้นของเขาหล่อไม่เต็มนะครับ มีการหดและแข็งตัวก่อน ซึ่งไปติดด้านหน้ากับด้านหลังของพระเป็นส่วนใหญ่นะครับทำให้ก้นพระหรือฐานพระไม่เต็มองค์นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็มาแต่งตะไบให้สวยงามนะครับ เพื่อจะได้เอามาให้ญาติโยมได้บูชาและ ทำบุญร่วมกับวัดนะครับ นี่คือที่มาที่ไปของคำว่าเบ้าทุบนะครับ ก้นต้องเป็นอย่างนี้ทุกองค์ แล้วเอามาแต่งตะไบให้สวยงามครับ แต่องค์นี้ได้ธรรมชาติความเก่าแบบเดิมๆ เอามาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งหลายที่สนใจในพระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานี้นะครับ ได้ดูธรรมชาติที่เป็นหล่อโบราณจริงๆ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคราบสนิมที่ติดกับก้นพระออกมา เป็นเขียวอมเหลืองเก่าๆ ต้องเป็นอย่างนี้ครับ และคราบขี้เบ้าเดิมๆ ที่ติดมากับองค์พระนะครับ เป็นธรรมชาติแบบเดิมๆ มีให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ดูและจดจำกันให้ดีๆ นะครับ ดูโลหะความเก่า สะเก็ดไฟ คราบขี้เบ้าต่างๆ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ธรรมชาติของพระที่หล่อโบราณและเดิมๆ ดูและจดจำกันไว้ให้ดีๆ นะครับ ดูธรรมชาติและความเก่า เนื้อโลหะ และการหล่อแบบโบราณเดิมๆ ต้องเป็นอย่างนี้แทบทุกองค์นะครับ แล้วเขาเอามาแต่งตะไบให้สวยงาม แต่ก็ยังไม่ทิ้งความเก่าของเนื้อโลหะ เดิมเก่าแก่ 100 กว่าปีต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือพระรูปหล่อพิมพ์ขี้ตาของเซียนเก่าเซียนใหญ่แห่งจังหวัดพิจิตร ซึ่งเป็นเพื่อนของเล็กพิจิตรนะครับ ที่เป็นมือหนึ่งในเรื่องของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณอย่างมากนะครับ ที่เอื้อเฟื้อและอนุเคราะห์ผมให้ได้มาทำคลิปนี้นะครับ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่เพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ชอบช่วยกดไลค์และกดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้พบและเจอแต่พระแท้กันทุกคนนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม จากผมจุนพลาน สวัสดีครับทุกท่าน